รีบกินให้หมดนะเดี๋ยวน้ำพุ่ง <laughs> รีบกินให้หมดเลยนะว่องๆเลย โอ้ มีอีกหนึ่งเม็ดแถมนะฮะจากทางด้านของน้องกวางนะครับอ่ะเซ็กซี่อันนี้เหตุผลที่เรียกว่าเซ็กซี่ในตำนานนะครับเพราะว่าหลังจากเห็นครั้งนี้แล้วจะไม่มีใครได้รอดชีวิตกลับไปนะ หนึ่งสองสาม คือ คือถ้าเป็น